ผู้ประพันธ์กาพย์เห่เรือนะคะ คือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ ซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์แรกในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศค่ะ ลักษณะคำประพันธ์นะคะ ใช้กาพย์ห่อโคลงค่ะ โดยมีกาพย์ยานี11และโคลงสี่สุภาพค่ะ
บทเห่ครวญ บทเห่ครวญเป็นบทพรรณนาความรู้สึกของกวีที่มีขณะเดินทาง ทั้งความรู้สึกเป็นทุกข์หรือรันจวนใจ แสดงความคิดถึงที่มีต่อนาง โดยไม่ได้นำมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติโดยรอบ เช่น ยามพลบค่ำที่ในยามปกติมักจะได้อยู่ด้วยกัน เมื่อไม่เป็นเช่นนั้นก็เกิดความเหงาและว้าเหว่ในใจทำให้คิดถึงหรือนึกถึง
คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ การสรรคำ การเลือกใช้คำได้ถูกต้องตรงตามความหมายที่ต้องการ การเลือกใช้คำที่เหมาะแก่เนื้อเรื่องและฐานของบุคคลในเรื่อง การใช้คำโดยคำนึงถึงเสียงการ เล่นเสียงสัมผัสคำพ้องเสียง เสียงเลียนเสียงธรรมชาติ การซ้ำคำ
การใช้ภาพพจน์นะคะ การใช้ภาพพจน์อุปมา เช่น การเปรียบเทียบเรือสุพรรณหงส์กับหงส์พาหนะของพระพรหม การใช้ภาพพจน์อุปลักษณ์ เช่น น้ำเงินคือเงินยวง เป็นการใช้อุปลักษณ์เพื่อบอกว่าปลาน้ำเงินนั้นมีเกล็ดเงินสวยเช่นเงินยวงค่ะ ลีลาการประพันธ์นะคะ มีสาวรจนี บทชมความงามทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของกาพย์เห่เรือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร และสารปังคพิสัยค่ะ กวีรำพันถึงความรู้สึก ความรัก ความอาลัยที่มีต่อนางผู้เป็นที่รักค่ะ
คุณค่าทางด้านสังคมนะคะ สะท้อนวิถีความเป็นอยู่ของคนไทยในสังคมค่ะ 1. ความสัมพันธ์ของการคมนาคม 2. การเทียบเวลาสมัยก่อนการใช้ฆ้องและกลองตีเป็นเวลาโมงและทุ่มค่ะ สะท้อนขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย ประเพณีการเห่เรือ การแต่งกายของสตรีในอดีต การไว้ทรงผมของสตรี การทำเครื่องหอมจากดอกไม้ชนิดต่างๆ การร้อยกรองของดอกไม้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเกมอีโมจิค่ะกติกาการเล่นเกมอีโมจินะคะ จะมีอีโมจิให้เลือกทั้งหมด 4 แบบ โดยผู้เล่นเนี่ยต้องหลับตาสุ่มหยิบอีโมจิมา 1 อัน อย่างเช่น ถ้าผู้เล่นสุ่มหยิบอีโมจิได้อีโมจิหน้าโกรธให้ผู้เล่นยกตัวอย่างกาพย์มา 1 บทที่เกี่ยวกับความโกรธและความแค้น และผู้โชคดีที่ได้เล่นคนแรกก็คือราชตะวันคนดีคนเดิมนั่นเองค่ะ ต่อไปให้แตงกวาหลับตาและสุ่มเลือกหยิบอีโมจิได้เลยค่ะ โอเค ได้เป็นรูปหน้ามีความสุขนะคะ
บทกาพย์ที่จะยกตัวอย่างนะคะก็คือเรื่องสามยามปลายแล้วจนไก่แก้วแว่วขันขานไม่หลับกับบันดาลฝันเห็นน้องต้องติดตาค่ะ
ถอดความได้ว่า เมื่อล่วงเข้ายามที่สามจนไก่ขันพี่ก็เคลิ้มหลับไป ก็ยังฝันเห็นน้อง
และผู้โชคดีคนที่สองได้แก่ น้องเนย ค่ะ ให้น้องเนยหลับตานะคะ แล้วหยิบได้เลยค่ะ รูปที่หยิบนะคะ ได้เป็นหน้าอีโมจิร้องไห้ ให้พูดหนึ่งกาพย์หนึ่งบทที่เกี่ยวกับความโศกเศร้า
แต่เช้าเข้าถึงเย็น กล้ำกลืนเข็ญเป็นอาจิณ ชายใดในแผ่นดินไม่เหมือนพี่ที่ตรอมใจค่ะ
ถอดความ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นพี่อดทนกล้ำกลืนอยู่ตลอดชายใดในแผ่นดินก็ไม่ทุกข์ใจเท่าพี่
และผู้เล่นคนต่อไปได้แก่สาวแพรวพันธ์นั่นเองค่ะ เชิญหยิบได้เลยค่ะ ผู้เล่นนะคะได้อีโมจิหน้าหัวเราะให้ผู้เล่นยกตัวอย่างกาพย์มาหนึ่งบทที่เกี่ยวกับการขบขันหรือเสียงหัวเราะค่ะ
เสียงสวนระริ่งนี้ เสียงแก้วพี่หรือเสียงใคร เสียงสวนเสียงทามไวสุดสายใจพี่ตามมาค่ะ
ถอดความ เสียงหัวเราะเป็นเสียงของน้องพี่หรือของใครกัน เหมือนมีเสียงหัวเราะของน้องลอยตามพี่มา
และผู้เล่นคนสุดท้ายลีน่าจัง คงไม่ต้องหลับตานะคะเพราะเหลือผู้เล่นเพียงคนเดียวค่ะ ยกตัวอย่างหนึ่งบทเลยค่ะ
ค่ะ เวลามาทันแล้ว จึงจำแคล้วแก้วโกมล ให้แค้นแสนสุดทน ทุกข์ถึงเจ้าเศร้าเสียดาย
ค่ะกาพย์บทนี้นะคะ ถอดความได้ว่า ด้วยเวรกรรมที่ตามทันทำให้พี่ต้องพรากจากน้องมา พี่ทั้งแค้นทั้งเศร้าที่ต้องจากเจ้ามา
ขอจบเกมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย